สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ คณะวิทยาการจัดการ สาขานิเทศศาสตร์ เอกการสื่อสารผ่านสื่อใหม่นะครับวันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสานรักนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างไปดูกันครับ
ปิดหูทำไมลูก
ไม่ได้ยินเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
ดีมากน้องคนนี้ทำดีมาก ปรบมือให้น้อง พี่ชื่อโก้นะคะ
พี่ชื่อไม้นะคะ
ส่วนพี่คนนี้ชื่อ มีอีกไหมมีอีกไหม พี่หมิวค่ะ
เพื่อนค่ะ พี่ข้างหลัง พี่เซฟค่ะ แล้วก็พี่พุทธค่ะ แล้วก็พี่ปอนนะคะ
พี่ตากล้อง หล่อที่สุด
ใช่จำได้หรือเปล่าว่าพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
แมว
ฮะ เฮ้ยเก่งมากเลย
จริง
อะไรนะลูก เก่งมาก คนนี้ชื่ออะไร พูดคนแรกเลยอะ ใช่ใช่เก่งมาก เอางี้ดีกว่าพี่ขอถามชื่อน้องบ้างน้องชื่ออะไรกันบ้าง
ทีละคนทีละคน
ยังไม่ได้ถามเลย
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิล์ม เหนือ
แมว
อ่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเหนือ
น้องเหนือ
ชื่อเหนือ
เหนือเหนือหรือเนื้อ ชื่ออะไร
เนื้อหรือเนื้อชาติ ชื่อชาติ
น้องซาด
ศาสตร์โอ้คนบ้านไหนอะไรชื่อศาสตร์เนี่ย
ฟันเหรอน้องซาด
ชื่ออะไรนะลูก
ชื่อชาติ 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 ชื่อชาติ
ชื่อชาติอ่ะชื่อชาติศาสตร์เนี่ยบอกอืม
ชอช้างชอช้าง
ชื่อภูกัน
คู่กัน
คู่กัน
เก่งมากชื่อคู่กัน
ชื่อเนียครับ
เท่าแก่เนี้ยเหรอลูก
อย่าเล่น
ชื่อดาด้า
น้องดาดา
ทำไมไม่เห็นมีใครตบมือให้น้องเลยแบบน้องชื่ออย่างเงี้ยตบมือด้วย
Clap your hand
ขอดูนะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อการ์ตูน
การ์ตูน
โซเฟียค่ะ
คนหล่อดี
ดีมาก
ชื่อเอิร์ธ
เอิร์ธ
ชื่อโบ
ฮะ
ชื่อโบ
น้องปอ
ปอ
ชื่อโฟ ชื่อโอม
หา
ชื่อโอม
โอมน้องโอมเหรอ
อ๋อโอมเพียง
อ๋อโอม
โอมเพียงชื่อเหมือน
อ่ะคุณครูชื่ออะไรอ๋อไม่ใช่
ชื่อแม่ทรายค่ะ
อ๋อคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเอิญ
เอิญ เปล่านะพี่ไม่ได้หาเรื่องนะเนี่ย
คนนี้หล่อสุดขนตายาว
ใช่ขนตายาวมาก
ชื่อมัดเม่
ชื่อมัดหมี่ค่ะเรายังไม่รู้จักชื่อแม่แม่ชื่ออะไร
แม่มด
แม่มด
ค่ะวันนี้พวกพี่ๆก็ นำกิจกรรมมาให้น้องๆได้ทำกันมาร่วมสนุกกันมันก็คือจะมีเกมแบ่งออกเป็น3เกม
บอกน้องค่ะ
เกมแบ่งออกเป็น3เกมเกมแรกเราจะมาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ได้
โอเคไหมคะเกมแรกจะเป็นเกมเล่านิทานและจะมีการแสดงด้วยให้น้องได้เห็นว่าเออเหตุการณ์จริงมันเป็นยังไงอ่ะพี่ไม้
ใช่ อืม
เราก็เลยจะเอามาให้น้องดูกัน
แม่นค่ะ
นะและเตรียมตัวเลย
พร้อมกันยัง
โอเคน้องๆพร้อมที่จะดูกันหรือยังคะ
พร้อมยังคะ
พร้อมยังคะ Are you ready?
เย้
นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง ในทุกๆวันเด็กเลี้ยงแกะคนนี้จะต้องคอยต้อนฝูงแกะของตนออกไปกินหญ้าที่เนินเขาใกล้ชายป่าอยู่เสมอ
เจ้าแกะกินหญ้าที่แสนอร่อยของพวกเจ้านะ
และเมื่อเขาได้นำฝูงแกะมาถึงที่แล้ว ก็จะต้องนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้องให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ประจำของเขาที่แสนจะเบื่อหน่าย
น่าเบื่อจริงๆเลยต้องหาอะไรทำซะแล้ว
เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้ว เด็กเลี้ยงแกะจึงวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับตะโกนด้วยเสียงที่ดังลั่นว่า
ช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะของข้าช่วยด้วย ฮะหมาป่ามากินแกะช่วยแล้ว ไหนอะไหนหมาป่าอยู่ไหน คือว่าขอโทษนะคือว่าท่านมาช้าเกินไปหมาป่าก็เลยไปหมดแล้วอะ
เอ๊ะน้อง เอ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  เอา หลายวันต่อมา เด็กเลี้ยงแกะก็ทำเหมือนเดิม
ไปเร็ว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 ไหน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  เอ๊ะอะไรของเจ้านี่เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ จริงๆหมาป่ามันเข้าป่าไปหมดแล้ว เจ้าโกหกเรามาสองรอบแล้วนะ ไม่ได้เลยพวกเรากลับกันเถอะหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ่อน
เด็กเลี้ยงแกะโกหกชาวบ้านอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง
เอามุมที่หันหน้าเด็กเห็นไหมตรงนั้นเห็นละเห็นละ เออ อันนี้ฉันผมพูดปล่อยแล้วก็หันหน้าทางขวา ที่จริงมันไม่ต้องบันทึกเสียงก็ได้ใช่ไหม เราจะเปิดมันตัวเดียวก็ได้ มันไม่เป็นไรปล่อยครับ
นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเมื่อถึงคราวที่พูดความจริงแล้วก็ยากที่จะมีใครสักคนที่เชื่อนะคะ มารวมกันเร็ว จบแล้วปรบมือ
โอเคแจกลายเซ็นเลยไหมคะ
สำหรับวันนี้นิทานของเราก็จบลงไปแล้ว แต่พวกพี่แค่สงสัยว่า เอ๊ะ ที่แสดงไปเมื่อกี้น้องๆเข้าใจหรือรู้เรื่องหรือเปล่า มา อยากพี่แค่อยากรู้ว่า นิทานที่พี่แสดงไปเมื่อกี้ชื่อว่าเรื่องอะไร ชื่อเรื่องว่าอะไร ตอบดังๆพร้อมกันพี่พี่ชื่นใจไปเลย ตอบ ดีมาก
เก่งมาก
เก่งที่สุด
ๆผม
ไม่ และ จบไปแล้ว ก็คือพี่ก็จะขอเรียนเชิญแม่ทรายออกมาเพื่อที่พี่จะมอบของ เล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้น้องๆดูกันนะคะ และนี่ก็คือเป็นนิทานเด็กเลี้ยงแกะที่พวกพี่แสดงไปเมื่อกี้ เพื่อที่พี่จะมอบให้น้องเอาไว้ให้แม่ทรายเอาไว้เล่าให้น้องๆฟัง
เล่าให้น้องๆฟัง
นะคะ
ลองไปอ่านดูใหม่ซิว่าเมื่อกี้พี่เล่นถูกหรือเปล่า
ใช่เอ้ยมันมีอะไรผิดไปมีแกะกี่ตัวมีไหมอะไรอย่างนี้
แล้วเรื่องเมื่อกี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ เรื่องเมื่อกี้สอนให้รู้ว่าอะไร
ใคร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 
เก่งมาก
อะไร ดีมาก มีอีกไหมมีอีกไหม มีอะไรอีกไหม นอกจากห้ามโกหกแล้วอะไรอีก อ๋อไม่มี ไม่มีแล้ว กิจกรรมแรกผ่านไปแล้ว ต่อไปคือกิจกรรมที่สองกิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมที่น้องๆทุกคนต้องออกมาเต้นกัน เราจะให้น้องออกมาเต้น
ต้องเต้นนะใครไม่เต้น
ใช่ ทุกคนต้องเต้นได้
ใครไม่เต้นไม่ไหว
เอาทีละห้าคน ทีละห้าคน
ทีละห้าคน
โอเคไหมคะ ต้องเต้นคนไหนเต้นพี่มีรางวัลให้ด้วยนะ เอาซิ ใครเต้นดีได้อันใหญ่
อ่า
ใครเต้นไม่ดีได้อันเล็ก โอเคไหมคะ ขอคุณพี่ที่มาเต้นให้น้องดูหน่อย เอาตัวอย่างก่อนก็ได้ลอง
ตัวอย่างก่อน โอเคโอเคตัวอย่างเชิญตัวอย่าง
เอาเพลงฟัง โอเค 5 6 7 8อ่ะ ดูนะคะ จะเต้นตัวอย่างให้ดู หนึ่งสองสาม
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียว สองหูยาวสั่นกระดุกกระตุกกระดิกกระโดดสี่ขาทำท่ากระตุกกระดิก
เฮ้
เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอจำได้ไหมครับ จำได้ไหม <laughs> เดี๋ยวทีนี้ลองทำตามลองนั่งแล้วก็ลองทำตามพี่ๆนะครับ
มาพร้อมกันนะ
หนึ่ง ทำพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
อ้าว
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียว
เป็นกระต่าย
สองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิก
เฮ้
กระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนที่รักของฉันนั้นคือเธอ
นั่นคือเจอ
เดี๋ยวเราแบ่ง
กลุ่มละห้า
เรา แบ่ง
โอเค ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวเราแบ่งกลุ่มมีกี่คนนะครับ
15 คนโอเค
กลุ่ม
กลุ่มละ
ละห้าเลยครับ
มีสามกลุ่ม
เรามีสามกลุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะ
เอาคละไหม
เล่นทีละกลุ่ม
เอาคละชายหญิงไหม
ไม่ต้องหรอก ให้น้องนี้
คละดีกว่าคละหญิง
ได้แล้วแต่น้องเลย ตามสบาย
โอเค เอายัง เอายัง
เราแบ่งกลุ่มละห้าคนเลยครับกลุ่มที่หนึ่ง
ผู้หญิงมีกี่คนอะ
อยู่นี่เลยครับ
สามต้องมีผู้หญิง ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงมี5 คน 6 คน ผู้หญิงกลุ่มละ2โอเค ค่ะฝากคุณแม่ด้วยนะคะ วันจันทร์วันจันทร์ วันอังคาร น้องชาติ หลับปะเนี่ย Friday Friday อันนี้เวรอะไรครับ วันศุกร์อันนี้วันอะไรคะ วันพุธ Wednesday อันนี้วันอะไรคะ วันสีเหลืองวันจันทร์ วันอังคาร <laughs> โอเค พร้อมแล้ว
พี่เฟย์พากลุ่มแรกไปเลยครับ
ฉันเป็นกระต่าย กลุ่มสองต้องเต้นแรงเหมือนพี่หมิวพี่หมิวเต้นแรงมาก นี่ พี่ก้อยพี่ก้อยเอาไกลๆกันหน่อยไหมล่ะ ได้ โอ้ ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยตัวนิด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคให้น้องทำอะไรคะ แบ่งเป็นกลุ่มให้น้องยืนเป็นแถวหรือว่าเป็นเรียง แบบเรียงดีกว่าเห็นทุกคน จะได้ตัดสินง่ายๆและท่านคณะกรรมการ ตุงตุงตุง เอายังเอายังเอากลุ่มไหนก่อนกลุ่มไหนก่อน random ไหม random กลุ่มนี้พร้อม มาเลยมาเลย มา อะไรนะ
บีบีบี บี บีมาอยู่
ยืนเข้าแถวเลยเข้าแถวเรียง
มายืนเข้าแถวเรียงเลยครับ
โอเค หน้ากระดานค่ะหน้ากระดาน
แม่พี่ครู
รู้แล้วใครได้นะรู้แล้ว เก็บไว้ในใจก่อน สองนิ้วสองนิ้ว โอ้โหหวานเด็กจัง
อ่ะ
ไหนกลุ่มไหนพร้อมยกมือให้พี่ดูหน่อย โอ้โห
เดี๋ยวทีนี้เรามีพี่คุมกลุ่มแรกมีพี่หมิวพี่เฟ
เฟ
พี่เฟนะครับคุมดูแลแล้วเดี๋ยวเราเต้นตามพี่เฟกับพี่หมิวนะครับกลุ่มที่สองมีพี่หมิวกับพี่บีนะครับ
บิลลี่บิลลี่
แล้วก็เต้นตามกลุ่มที่สามมีพี่กล้วยกับพี่ไม้ค์นะครับ
พี่ไม
เดี๋ยวเราจะเต้นไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวรอบแรก รอบแรกเราจะเต้นตามพวกพี่ๆนะครับต่อแล้วรอบที่สองเดี๋ยวน้องต้องเต้นกันเองนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันจำท่านะครับ รอบแรกเรามาเต้นพร้อมกันครับ1 2 3ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวสั่นกระดุกกระตุกกระดิก
สองสามเอ้า เฮ้
กระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก
เฮ้ยยะ
เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอ
โอเคไหมน้องชาติโอเคไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวทีนี้เราเต้นเป็นกลุ่มแรกเดี๋ยวเราเอานำเสนอกลุ่มแรกก่อนนะครับ
เอ๊
ตบมือ
เอา
กลุ่มที่สองกลุ่มที่สามนั่งก่อน
นั่งลงก่อนดูเพื่อนเต้นก่อนนั่งลงซิดดาวซิดดาว
เดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนเต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เดี๋ยว เรามาดูกลุ่มแรกเต้นก่อนนะครับกลุ่มแรกจะเต้นเป็นยังไง
มากลุ่มแรกมาเต้นตรงนี้เลยมายืนต่อแถวตรงนี้ พี่คะ
พี่พาไปเลย
เอ๊ ตบมือตบมือ เอ้า
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวสั่นกระดุกกระตุกกระดิกกระโดดสี่ขาทำท่ากระตุกกระดิก
อันนี้ เฮ้ เอ้า
เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอ
อีกรอบนึง
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียว สองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิกกระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก
เซ็นเซอร์ร้อนเกินไป
เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอตบมือหน่อย
ฉันนั้นคือเธอ
เป็นเกมจับคู่เดี๋ยวให้น้องๆเราจับคู่ ชายหญิงก็ได้ชายชายก็ได้หรือหญิงหญิงก็ได้
สองคนสองคน
นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยจับคู่กันอันนี้เราจะมาจับคู่ตัวเลขนะครับอันนี้มีกี่ตัว
จับจับ
หนึ่งตัว คนแรกจะถือป้าย นะครับคนที่มีหมายเลขหนึ่งก็จะต้องไปใส่วิ่งไปหาเพื่อนไปใส่ นะครับเป็นเลขหนึ่ง นะครับเป็นหนึ่งตัว นะครับใครเสร็จยกมือขึ้นนั่งลง <laughs> นะครับใครเสร็จยกมือเฮ่แล้วก็นั่งลงนะครับอันนี้ได้อันนี้กี่ผลครับ มีกี่อย่าง
นับก่อนนับดีๆนับดีๆ
ถูกต้อง6เราก็คนที่มีหมายเลข6เราก็ต้องไปจับคู่มาใส่กัน นะครับอันนี้มีกี่ตัว 4ถูกต้องคนที่มีหมายเลข4ก็ต้องมาจับคู่หากันแล้วก็เฮ้นั่งลง <laughs> เดี๋ยวเราจับคู่กันเลยรุ่นพี่หา รุ่นพี่ประกบน้องคนละคู่ จับคู่หากันเลยครับ
น้องคนไหนจะเอากับพี่คนไหน
<laughs> จับคู่แล้วนั่งลงครับจับคู่เสร็จแล้วนั่งลง
เอาเพื่อนคนนึงเอาเพื่อน
จับคู่แล้วนั่งลง ก็กลุ่มนี้ แอม หา จับคู่แล้วนั่งลงเลยครับ
เดี๋ยวก่อนสามคนนั้นใช่ไหม
มิว จับแยกครับเร็วมิว
กรรมการจับแยกครับ
จับคู่ครับ จับคู่จับคู่
รัชชานนท์ ไม่ไงพุทธิพันธ์ไม่พุทธิพงศ์
พุทธโอเค
ไม่ได้คิดอะไรจริงๆ
โก้ ตายมาเอาของบีหนึ่งคน เอาของบีไปหนึ่งคนโอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะสลับที่
เราได้กันแล้ว
เอาหมายเลข3ให้น้อง ถือหมายเลข3อันนี้ถือให้อันนี้พี่ถือ
น้องถือเลขไว้ก่อน
คน เด็กๆจะได้ตัวเลขนะครับจะได้หมายเลข แล้วทีนี้เราจะให้จับกลุ่ม พี่ คนที่เป็นน้องนั่งลงครับนั่งลงเลย คนที่เป็นน้องนั่งลงครับ นั่งลง ทีนี้เราจะต้องหลับตา หลับตาครับน้องๆหลับตาครับ หลับตา ให้พี่สลับ ให้พี่ ทีนี้พี่จะถือป้ายแล้วทีนี้เราจะต้องหาเลขของเรานะครับเราจะต้องหาเลขหาคู่ของเรา พี่ถือ4คนที่มีหมายเลข4ก็ต้องไปจับคู่ใส่แล้วก็เฮกับพี่แล้วก็นั่งลงนะครับ เราจะเริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มกันนะครับ1 2 3น้องหาเลยจับคู่ จับคู่ มีกี่คนใครคนสุดท้าย ใครคนสุดท้าย พี่หมิวคนสุดท้าย พี่หมิวพาน้องมาเต้นเพลงกระต่าย ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิกกระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิกกระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอ
โอเค
นี่เราเพลงกล่อมเด็ก
ได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แลก เห็นหน้า ไปกับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ ย